สวัสดีค่ะ พบกับ Pa Duern Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าเดือนจะพาสาวๆไปช้อปปิ้งค่ะ เรามาช็อปกระเป๋าสวยๆกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้กระเป๋าสวยๆเขากำลังลดราคาค่ะ เราก็ไปดูกันนะคะว่าใบไหนที่ถูกใจบ้างหรือว่าเราชอบใบไหนกันบ้างนะคะ สวยทุกใบค่ะ กระเป๋าหนังอย่างดีนะคะ แบรนด์เนมทุกอย่างเลยนะคะ อันนี้กระเป๋าแบรนด์เนมทั้งนั้นเลย อันนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นยี่ห้อของMK นะคะ MK ก็คือ Michael Kors นั่นเองนะจ๊ะ กระเป๋าของเขาลูกสวยๆมากเลย ช่วงนี้เขาออกแบบใหม่มาเนาะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยกระเป๋ารุ่นนี้เนี่ยของเขาจะไม่มีซิป แต่หลังๆมาเนี่ยก็ทำซิปแล้วนะคะ มีซิปแล้ว โอ้ยสวยมากๆเลยดูสิคะ ทุกแบบทุกสไตล์ของเขาสวยสวยถูกใจไปหมดเลยเนาะ แล้วก็ ป้าเดือนก็ได้มาหลายลูกเหมือนกัน <laughs> นะคะ ทีเนี้ยป้าเดือนก็อยากจะพามาช็อป ป้าเดือนจะมาหากระเป๋านะคะวันเนี้ย แต่ป้าเดือนจะหากระเป๋าสะพายหลังนะคะ เพราะว่าป้าเดือนจะเอาไปใช้เวลาป้าเดือนไปเที่ยวเนาะ มันจะได้ง่ายกับการค้นหาของ แล้วก็ ไม่ เกะกะเท่าไหร่เวลาเราสะพายนะคะ ป้าเดือนก็เลยมาเดินหาดู อันนี้ก็มีกระเป๋าหลายแบบหลายอย่างที่ป้าเดือนดูแล้วก็ถูกใจอยู่นะคะ นี่เลยกระเป๋าแบบนี้นะคะ ที่ป้าเดือนชอบเนาะ แต่ ไม่ใช่รุ่นนี้นะคะ ป้าเดือนอยากจะได้ลูกใหญ่ๆกว่านี้หน่อย ก็เลยเดินดูไปทั่วๆเลยนะคะ ก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆด้วยว่า เผื่อเพื่อนๆจะอยากได้ แล้วก็อยากจะ ไปช็อปบ้างนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ เขาลด 20% เหลือแค่หลักพันเท่านั้นเองนะคะ ไม่แพงเลยเนาะนะคะ กระเป๋าแบรนด์เนมทั้งนั้นเลย ไปค่ะ เราไปต่อกันเลยนะคะ ว่า แบบไหนถูกใจ เนี่ยป้าเดือนหากระเป๋าแบบนี้เลยนะคะ มันเป็นกระเป๋าสะพายหลังเนาะ แต่ทีเนี้ยกระเป๋าลูกเนี้ยเขาเล็กไปหน่อยนึง เขา อะไรอะสำหรับป้าเดือน ป้าเดือนอยากจะให้ใหญ่กว่านี้นิดนึง เพราะว่าป้าเดือนใส่ของเยอะนะคะ ก็เลยอยากจะได้แบบใหญ่ แต่แบบน่าถูกใจป้าเดือนมากๆเลย แล้วก็สีด้วยนะคะ แต่ทีเนี้ยมันก็ ไม่ได้ดั่งใจเราคิด อันนี้เป็นของยี่ห้อ โคชิเนเล่นะคะ ไม่ใช่กุชชี่นะคะ โคชิเนเล่ค่ะนะคะ อันเนี้ยเมื่อปีที่แล้วป้าเดือนก็เอามาลูกหนึ่งเนาะเขาก็สวยจริงๆนะคะของเขาสวยมากเลยเป็นหนังแท้เลยนะคะเนี่ยเนาะแล้วทีเนี้ยจากนี่มาเราก็ไปต่อกันได้เลยค่ะอันนี้เป็น ของโค้ชค่ะอันนี้เป็นของโค้ชนะคะของโค้ชเนี่ยของเขาสวยถูกใจป้าเดือนมากๆเลยป้าเดือนก็ เคยได้มาหลายลูกแล้วนะคะแต่วันนี้ก็อยากจะไปเอาแบบกระเป๋าเป้สะพายหลังเนาะนะคะ ที่ป้าเดือนถ่ายอยู่เนี่ยถามเขาแล้วนะคะเขาอนุญาตให้ถ่ายเขาบอกถ่ายไปได้เลย ฉันจะได้โฆษณาของฉันไปด้วยเขาบอกโอ้ยดีจังเลย <laughs> ป้าเดือนก็ถ่ายตามใจชอบเลยนะคะเนี่ย <laughs> ดูสิคะนี่เลยลูกที่ป้าเดือนชอบเห็นไหมคะโอ้ยเนี่ยถูกใจมากๆเลยนะคะเนี่ยถามถนนราคาของเขาบอกโอ้ยยังแพงอยู่ ก็เลยบอกว่ายังไม่อยากได้เขาบอกว่านี่คุณเขาลด 20% นะเขาว่าก็เลยดูกันก็เลย ถ้าลด 20% ก็โอเคนะ <laughs> ก็เลยดูกันอยู่สักพักหนึ่งนะคะป้าเดือนก็เลย ตัดสินใจค่ะตัดสินใจได้มา1ลูกนะคะก็ลด 20% ก็ ไม่แพงเท่าไหร่เนาะนะคะดูสิคะโอ้ยสวยมากๆเลยนะคะเขาลด 20% ทั้งหมดเลยนะคะจากราคา ที่เขาตั้งไว้เนาะแล้วก็ถ้าใครอยากได้ก็มาช็อปมาดูกันได้เลยนะคะว่าลูกไหนสวยและลูกไหนถูกใจนะคะดูเนี่ยนี่เลยป้าเดือนถูกใจลูกสีดำๆข้างล่างเห็นไหมป้าเดือนชี้เลยว่าเนี่ยตรงเนี้ยฉันชอบ <laughs> นะคะ ก็ เลยสั่งเขาลูกนี้เลยนะคะแล้วก็เขาก็บอกว่าเอาลูกนี้เหรอเขาจะลดให้ 20% นะเขาว่างี้เนาะป้าเดือนก็เลย เอามาเลยนะคะเป็นยังไงมั่งคะถูกใจไหมคะถูกใจเพื่อนๆไหมอยากได้แบบไหน เชิญช็อปเชิญหากันได้เลยนะคะเพื่อนๆคนไหนถูกใจแบบไหนลูกไหนแบรนด์เนมไหนนะคะอย่าลืมไปหาดูไป ซื้อไปเลือกไปช็อปกันได้ตามใจของเราเลยนะคะเห็นไหมคะเขาบอกไว้ว่า 20% ทุกอย่างนะคะแต่ทีเนี้ย ทุกอย่างเนี่ยราคาคือแตกต่างกันออกไปนะคะคือว่าราคาไม่เหมือนกันทุกอย่างเนาะนะคะ เป็นยังไงบ้างคะโอ้ยสวยๆทั้งนั้นเลยสวยมากๆเลยนะคะเนี่ยเนาะ ทีเนี้ยป้าเดือนก็ได้ของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็อยากจะกลับบ้านแล้วเนาะแล้วตามไปดูที่บ้านกันนะคะว่าป้าเดือนได้อะไรมานะคะ
ได้มาแล้วค่ะนี่เลย ได้ของโค้ชมาค่ะ เดี๋ยวไปดูกันที่บ้านเนาะว่าป้าเดือนได้กระเป๋าลูกนี้มาอาจจะสวยไหมแล้ว ลูกใหญ่แค่ไหนนะคะ เมื่อกี้เนี่ยเข้าไปในร้านโค้ชหาไม่เจอป้าเดือนหาทุกที่เลยนะคะ ไม่มีแต่พอดีเข้าไปที่นี่ก็เลยมีลูกเนี้ย ราคาไม่เท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันที่บ้านค่ะ ไปค่ะ ตามป้าเดือนไปค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วค่ะ กลับมาจากช้อปปิ้งแล้วเนาะนี่เลยที่Pa Duern ไปช้อปปิ้งมาเมื่อกี้ได้มานะคะนี่ แล้วเราจะมาดูกันว่าPa Duern ได้กระเป๋าแบบไหนมาเนาะบางคนอาจจะเห็นแล้วมั้ง <laughs> นี่เลยค่ะ นะคะ นี่เลย แอนแอน นี่ลูกใหญ่ด้วยนะคะเนี่ยจะเอาเวลาไปเที่ยวกับเมืองไทยนะคะจะเอาไปใช้ที่เมืองไทยค่ะแล้วมาดูกันเนาะว่าเป็นยังไงนะคะ ป้าเดือนยังไม่ได้เอาออกดูเลยนะดูแต่ที่ของเขาในร้านเนาะแต่ซื้อมาเนี่ยยังไม่ได้ดูเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกัน อุ้ยแน่นนะ นี่เลย อันนี้ของยี่ห้อโค้ชนะคะโค้ช ของเขาก็โหยัง ใหม่เอี่ยมเลยนะคะเนี่ย ตรงนี้แล้วก็โอ้ยเขาแถมกระดาษมาให้ด้วย <laughs> ที่กว้างเลยอ่ะไว้ใส่ของเนาะใส่ของเยอะเลยนะคะเนี่ย ตรงนี้ไม่มีอะไรเนาะแต่ก็มีกระเป๋าข้างในอ่ะหลายหลาย กระเป๋าซ้อนข้างในนะคะเยอะมากเลยอ่ะ <laughs> เขามีมาให้ น่าจะเป็นตังเนาะ <laughs> โอ้ย ใหญ่มากเลยอะค่ะมีที่เยอะเลยอะ ลูกเนี้ย เขาลดราคานะคะ ดูสิคะลายของเขาสวยมากๆเลยนะคะป้าDuern ชอบอยากได้สีดำๆแบบเนี้ยเพราะว่า เวลาไปโดนอะไรแล้วอะเขาจะได้ไม่เปื้อนง่ายเนาะดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายขึ้นนะคะ ลูกเนี้ย ป้าDuern ซื้อมาเขาลดราคา 20% นะคะเนี่ยราคาจริงของเขาอะ209 ยูโรเนาะ209 ยูโรแล้วทีเนี้ยเขาลด 20% แล้วทีนี้ป้าDuern ก็ได้ลูกนี้มาแค่ในราคา167 ยูโรนะคะ167 ยูโรค่ะนะคะเนี่ย ก็ไม่แพงเท่าไหร่เนาะก็พอซื้อได้นะคะ ก็โอเคอ่ะข้างหลังนี่เขาหนาดีอ่ะนะคะคือเวลาเรา ตะพายแบบป้าDuern จะไปตะพายแบบข้างหน้าอย่างนี้ไงคะเนี่ยเนาะตะพายข้างหน้าอย่างเงี้ยถ้าเป็นเมืองไทยเราเนาะ ก็จะเป็นอย่างนี้เวลาเราใส่ของเราหาของก็ได้หาง่ายด้วยนะคะเนี่ยแบบนี้นะคะ ดีมากๆเลย ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ป้าเดือนด้วยเนาะแล้วยังไงเราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ป้าเดือนต้องลาไปแล้วมาอวดกระเป๋าด้วยละค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้บ๊ายบายจ้าบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ